อยากให้พี่จอยได้มีโอกาสทานอร่อยอร่อย
ไม่จะอยากได้ทุกชั้นเลยอ่ะตรงนี้ด้วยขนมปังแล้วก็ข้างล่างด้วยอ่ะ
ทุกชั้นเลยเหรอ อันนั้นคุณดูแลเองแล้วกันทำไมเอาแต่ใจอย่างนี้วะ
ใช่ใช่เขาเป็นอย่างนี้
เออเหรอ
เขาเป็นอย่างนี้
ไม่อยากกินไอติมอย่างเดียว
มัน คุณดูด้วยทัศนคติของคุณเนี่ยคุณคิดว่าจะตักได้ไหม7 ชั้น
มันไม่ได้หรอก
ผมไม่มีทางทำได้
มันต้องค่อยๆทานไป
มันต้องทำได้ดิ
เราต้องร่วมมือร่วมใจทาน
เอางี้นั่งกินไปก่อนเลยเดี๋ยวจอยรอ
ใช่ใช่
เอานี่ไงเอาแต่ใจอีกแล้วอ่ะ
จอยไม่ใช่ผม
เออ
ตัวแทนหญิงดวงจันทร์ จะลงทัน แกง
เฮ้ยตัวแทนดวงจันทร์ อยู่นี่
เจ้าคือใครอ่ะ
ข้าคือ อุลตร้าแมน
ก็ซิล่ามาช่วยด้วย
ก็ซิล่าก็ซิล่าก็ซิล่า ก็
โอเค
ซิล่าเหยียบมาตรงนี้เหยียบ
โอเค
มาตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
คืออัดหน้าเต็มๆเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
จริงมันมองไม่เห็น
ก็เป็นก็ซิล่าไงผักบุ้ง
พี่เต๋อมีหน้าที่ขี้ผักบุ้งทำไมไม่มีเลยครับ
เออ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับผมอยู่ข้างพี่จอย
ได้ค่ะ
เฮ้ย
เกรซชิมปลาหน่อยไหมคะ
เฮ้ยเราเป็นแก๊งเดียวกันเกรซ
เขานับเต๋อรวมอยู่ในแก๊งหรือเปล่าถามจริงๆ
แล้วมีกลุ่มนอกที่ไม่มีพี่เหรอ
มีกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีพี่อ่ะ
<laughs>